คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ
ย
พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในคืนนี้ด้วยศรัทธาของคุณสิริพรบุญสิริรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายนะครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสิริพรบุญสิริมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสิริพรบุญสิริพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไปหนึ่งคืนนะครับพบกันในคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุดแก้วรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตรกุลแก้วกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสลดใจ ปริญญาเก้า เป็นถึงเจ้าคุณชั้นเทพชั้นธรรม นะกล้าพูดว่าอริยสัจสี่ มันไม่มีรูปแบบของการปฏิบัติ และเราเรียน เป็นรูปแบบของการปฏิบัติที่สมบูรณ์ที่สุด เรียนความเป็นจริงสี่อย่างคือสัจจญาณ เรียนข้อปฏิบัติต่ออริยสัจสี่สี่อย่าง แล้วก็ทำอย่างเดียวได้สี่ด้วย ทำไมจะไม่เป็นรูปแบบของการปฏิบัติ และเรียนตามที่พระพุทธเจ้าตรัสประกาศ ว่าทุกข์เราก็ได้รู้แล้ว สมุทัยเราก็ได้ละได้ประหารแล้ว นิโรธเราก็ได้ทำให้แจ้งแล้ว มรรคเราก็ได้เจริญแล้วกิจที่จะต้องทำอีกไม่มี การเกิดของเราชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพใหม่ชาติใหม่ของเราไม่มี นี่คือ เป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุด ศึกษาแล้วปฏิบัติตามแล้วไม่ต้องไปถามใคร แม้โกณฑัญญะก็ไม่ได้ถามพระพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าข้าข้าพระองค์เป็นโสดาบันแล้วหรือนี่ หรือเป็นแล้วหรือยัง <laughs> ไม่ต้องเลย เพราะบทสรุปในรูปแบบของการปฏิบัตินั้น ผุดขึ้นด้วยญาณ ความสามารถของตนเอง รู้แจ้งแก่ใจของตนเอง ถ้าเรียนเรื่องญาณสิบหกก็จะทราบว่า ญาณที่สิบสี่เนี่ยประหารกิเลส ญาณที่สิบห้าเสวยผลของการประหารกิเลสญาณที่สิบหกคือปัจจเวกขณญาณ ญาณที่สำรวจ ว่ากิเลสใดได้ประหารแล้วกิเลสใดยังเหลืออยู่ กิเลสได้ประหารไปหมดแล้วกิจที่จะต้องทำต่อไปอีกไม่มีภพชาติไม่มีแล้วภพใหม่ชาติใหม่ไม่มีแล้วการเกิดชาตินี้เป็นเกิดครั้งสุดท้าย จะรู้ด้วยปัจเจเวกขณญาณ ญาณที่สิบหก ฉะนั้น ภิกขุในพระพุทธศาสนานี้ เจริญตามหลักอริยสัจสี่รอบที่หนึ่ง โสดาบันก็รู้แจ้งรู้ชัดในญาณที่สิบหกรอบที่หนึ่งว่า ได้ประหารทิฏฐิคตสัมปยุตสี่แล้ว ได้ประหารวิจิกิจฉาสัมปยุตหนึ่งแล้ว เจริญรอบที่สอง มรรคญาณเกิดก็รู้แจ้งรู้ชัดด้วยญาณที่สิบหกรอบที่สองว่าการประหารกิเลส มิได้มี แต่กำลังของกิเลสที่เหลือนั้นถูกลด ถูกลดไปครึ่งหนึ่ง ถูกลดกำลังไปครึ่งหนึ่ง รอบที่สาม รอบที่สามของการเจริญอริยสัจสี่ตามที่พระพุทธเจ้าสอน ก็รู้แจ้งรู้ชัด ว่า มรรคญาณ คืออนาคามีมรรคนี้ประหารโทสะมูลจิตสองได้แล้ว ความโกรธความเสียใจความเศร้าใจความตกใจความหวาดกลัว มิได้มี เพราะโทสะได้ประหารด้วยอำนาจของอนาคามีมรรคแล้ว กิจที่จะต้องทำต่อไปก็คือประหาร ทิฏฐิคตวิปยุตกับ อุทธัจจสัมปยุตอีกหนึ่ง นี่คือรู้แจ้ง ในรอบที่สาม ของญาณที่สิบหก เจริญปฏิบัติวิปัสสนาต่อไปอีก ถึงญาณที่สิบสี่มรรคญาณเกิด มรรคญาณดับผลญาณเกิดผลญาณดับ ปัจจเวกขณญาณญาณที่สิบหกก็เกิด รู้แจ้งชัดว่ากิเลสได้ถูกประหารหมดแล้ว กิจที่จะต้องทำต่อไปคือกิจที่จะต้องประหารกิเลส ไม่มีแล้ว ภพนี้เป็นภพสุดท้าย ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติใหม่ของเราไม่มีแล้ว นี่คือความรู้ชัดในญาณที่สิบหกรอบที่สี่ จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ายาวกีวันจะเมภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ อริยสัจเจสุ ก็แปลว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ญาณที่รู้แจ้งตามเป็นจริง ในอริยสัจจะสี่ของเรา ที่มีสามรอบ อาการสิบสองนี้ ยังไม่หมดจดเพียงใด เราก็จะไม่ประกาศ ว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงนั้น ต่อเมื่อญาณอันรู้แจ้งในอริยสัจสี่อันมีสามรอบอาการสิบสองของเรา บริสุทธิ์หมดจดดีแล้ว เราจึงประกาศได้ว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมโพธิญาณ เราได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่ผมพูดนำบาลีเพื่อให้ได้ความต่อเนื่องกันนะ ความต่อเนื่องเรายังไม่ปฏิญาณนะหมายความว่าถ้าไม่รู้แจ้ง ถ้าไม่ บริสุทธิ์หมดจด ในสามรอบอาการสิบสองถ้าไม่บริสุทธิ์หมดจดก็คือเป็นเพียงโสดาบันหรือสกทาคาหรืออนาคา ก็จะไม่ประกาศว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ต่อเมื่อรู้แจ้ง อริยสัจสี่อันมีสามรอบอาการสิบสองบริสุทธิ์ หมดจดก็คือเข้าถึงอรหัตตมรรคอรหัตผลแล้ว แต่ เราจึงปฏิญาณได้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่คือใจความที่เอามาสรุป ซ้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าเรา นอกเหนือจากจะรู้ข้อปฏิบัติอันเป็นทางพ้นทุกข์แล้ว พระพุทธเจ้าแหละเป็นผู้แสดงแก่ ปัญจวัคคีย์ ให้เราสะกดรอยตามเรียนรู้ข้อปฏิบัติที่แสดงแก่ปัญจวัคคีย์ เอามาใช้ในปัจจุบัน ฉันก็ ทางที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์เนี่ย ประเสริฐสุด แล้วก็ดีที่สุด ไม่มีอะไรจะยิ่งไปกว่าอริยสัจจะสี่แล้ว ถ้าเราชาวพุทธละทิ้งอริยสัจสี่ ไม่เอาอริยสัจสี่ ไม่รู้ส่วนของกิจญาณ ไม่รู้ส่วนของ กิจญาณสี่ คือไม่รู้ปริญญยกิจ ไม่รู้ปหานกิจ ไม่รู้สัจฉิกรณกิจ ไม่รู้ภาวนากิจสี่อย่าง แล้วก็ไม่รู้ว่ากิจทั้งสี่อย่างเนี่ยทำหนึ่งได้สี่ ถ้าไม่รู้ตรงนี้ก็คือ มืดมนอนธการ นะ เหมือนตาบอดเดินทาง นะ ไม่สามารถจะมองเห็นทางว่าตนเองอยู่ตรงจุดไหนจุดไหนได้ อันนี้เป็นวิชาฝ่ายวิปัสสนา เป็นวิชาฝ่ายวิปัสสนา แต่ถ้าทำสมาธิ ถ้าไม่รู้นิมิตสาม ไม่รู้สมาธิสามไม่รู้ภาวนาสาม ก็ทำสมาธิไม่ได้ ไม่ได้ในที่นี้ก็คือไม่สามารถที่จะทำให้เกิดฌาน ฌานเนี่ยเป็นอานิสงส์ของสมาธิ ญาณเป็นอานิสงส์ของวิปัสสนา ที่เราเรียนเนี่ยเรียน วิปัสสนา ฉะนั้นทำแล้วก็เกิดญาณ เอาปัญญาเนี่ยมารู้แจ้งความเป็นจริงของขันธ์ห้า รู้แจ้งความเป็นจริงของรูปนาม เอาปัญญาที่พิจารณารู้แจ้งตามความเป็นจริงรูปนามเนี่ย เอามา อย่างรู้ เรียกว่าภาวนา สุตะคือเรียน จินตะคือพิจารณาหาเหตุผล ภาวนามยปัญญาก็คือปัญญาที่อย่างรู้ความเป็นจริงว่านี้รูป นี้นาม แม้อย่างรู้รูปอย่างเดียวก็ถึงมรรคผลนิพพานได้ แม้รู้นามอย่างเดียวก็ถึงมรรคผลนิพพานได้ จากนั้นภาวนาถ้าเราไม่เข้าใจว่าหมายถึงอย่างรู้ ในอารมณ์ปัจจุบันบ่อยๆเราก็ภาวนากันไม่ถูกเหมือนกัน เพราะที่เรารู้ถูกต่อไปก็ภาวนากันว่าพุทโธ นี่คือภาวนา มันเป็นกรรมฐานของครูบาอาจารย์ ยุบพอง นะ อรหังสัมมาสัมมาอรหังอะไร เยอะแยะนั่นคือคำภาวนา เราเข้าใจภาวนาว่าคงจะเหมือนอย่างของหลวงพ่อนั้นอาจารย์นั้นสำนักนี้ หารู้ไหมว่าคำว่าภาวนานั้นแปลว่าบ่อยๆการอย่างรู้อารมณ์ปัจจุบันบ่อยๆนั่นเรียกกันว่า ภาวนา การอย่างรู้อารมณ์ปัจจุบันเพื่อให้เกิดสมาธิเกิดฌานก็เรียกว่าสมถภาวนา การอย่างรู้อารมณ์รูปอารมณ์นามนั้นบ่อยๆ เพื่อให้เกิดญาณก็เรียกว่าวิปัสสนาภาวนา ภาวนาจึงมีสอง เพราะนั้นก็ ทางเดินของจิตใจ ถ้าสายสมถะก็เป็นไปเพื่อ ฌาน รูปฌาน อรูปฌาน ทำฌานทำอรูปฌานให้เกิดอภิญญา อ่านั่นคือ สายสมถะภาวนา อ่าส่วนอีกสายหนึ่งวิปัสสนาภาวนาก็คือรู้รูปรู้นาม เอารูปนามมายังรู้บ่อยๆจนกระทั่งเกิดญาณ ตั้งแต่ญาณที่หนึ่งถึงญาณที่สิบสามคือโคตรภูฌานญาณ ญาณที่ตัดโคตรของความเป็นปุถุชน ญาณที่สิบสี่ก็มรรคญาณ รู้แจ้งนิพพาน คำว่ารู้แจ้งนิพพานนี่แหละ ที่เราถกเถียงกันอยู่ตลอด ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน แม้แต่ภิกขุบางรูปในพระพุทธศาสนาก็บังอาจ อธิบายนิพพาน จนกระทั่งภิกขุทั้งหลาย นำความนี้กราบทูลพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ได้ถามว่าเธออธิบายอย่างนี้อย่างนี้จริงหรือ ภิกขุนั้นก็ยอมรับแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่า โมฆะบุรุษ เห็นไหมตำหนิทันทีแล้วครับ เราไม่ได้กล่าวเรื่องนิพพานไว้อย่างนั้น ไฉนท่านจึงบังอาจ กล่าวนิพพานที่เราไม่ได้ตรัสไว้ ว่าเป็นเราตรัส ผู้เจ้าตำหนิ ค่ะโมฆะบุรุษ เพราะฉะนั้นก็ การที่จะรู้แจ้งในนิพพานรู้จากปริยัติซะก่อน ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แน่นอนนั้นคือทุกขนิโรธอริยสัจจะ แต่นี่อยู่ๆจะไปเรียนทุกขนิโรธอริยสัจจะเลยไม่ได้ มันก็ต้องไปเริ่มต้นจากทุกขอริยสัจจะคือรู้รูปนามซะก่อน แล้วก็มาเรียนทุกขสมุทัยอริยสัจจะรู้เหตุให้เกิดรูปนามซะก่อน รู้รูปนามรู้เหตุให้เกิดรูปนามก็คือรู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์ ว่าทุกข์ก็คืออะไร เหตุให้เกิดทุกข์ก็คืออะไร เมื่อต้องการที่จะดับทุกข์ซะก็ต้องเอาทุกข์เนี่ยมาตามรู้รู้ตาม เมื่อเอาทุกข์มาตามรู้รู้ตามปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิดอวิชชาตัณหาก็เกิดไม่ได้ ในขณะที่รู้ทุกข์คือรู้รูปนามอวิชชาตัณหาเกิดไม่ได้ ก็ได้ชื่อว่าละ ตัณหา อวิชชาตัณหาเกิดไม่ได้มากขึ้นมากขึ้นอวิชชาตัณหาก็ดับ อวิชชาตัณหาดับเวลาไหนก็ได้ชื่อว่าถึงนิพพานเวลานั้น และการที่ไปอย่างรู้ทุกข์อย่างรู้รูปนามบ่อยๆนั่นแหละได้ชื่อว่าภาวนากิจ นั่นคือกิจริยสัจสี่ ทำอย่างเดียวได้สี่ เข้าใจไหม นะถ้าเข้าใจเรามีบุญกันทุกคนนะให้เข้าใจนะ แล้วเราจะไม่ปฏิบัติผิดเด็ดขาด เพราะว่าการที่จะเข้าถึงนิพพานได้นั้น ต้องรู้ก่อนว่าเอาอะไรมานิพพาน เออเออเออ เอาอะไรมานิพพาน อืมนิพนี่แปลว่าดับไม่เหลือ ก็ต้องเอาเหตุให้เกิดทุกข์มาดับซะ เหตุให้เกิดรูปนามเนี่ยเอามาดับซะเมื่อเหตุให้เกิดรูปนามดับรูปนามก็ไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดอีก ความดับของกิเลสคืออวิชชากับตัณหานั่นแหละ เมื่อดับไปหมดแล้วอวิชชาตัณหาเนี่ยเปรียบเหมือนช่างผู้สร้างเรือน พระพุทธเจ้าจึงเย้ยตัณหาเรารู้แล้วว่าท่านเป็นผู้สร้างเรือน บัดนี้ท่านสร้างเรือนให้เราไม่ได้อีกแล้ว เพราะเราได้รื้อเรือนที่ท่านสร้างออกสมดแล้ว ในตำราบอกพุทธเจ้าเย้ยตัณหา <laughs> เพราะฉะนั้นก็ จะเข้าถึงนิพพานเนี่ย ต้องรู้ก่อนว่าเข้าถึงนิพพานจะเอาอะไรนิพพาน พระนิพพานไม่ใช่บ้านไม่ใช่เมืองไม่ใช่ทิพย์ไม่ใช่วิมานเงินวิมานทองวิมานแก้ว อย่างที่เขาเราสวดกันนะเข้าถึงนิพพานวิมานทอง โอ้แม่ฝันหวาน ขนาดมีวิมานเป็นทองนี่ มันสุดยอดจริงๆนะ นะ เออมีเรือนแก้วเรือนทองโอ้โห แถมไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายอีกต่างหากแหมมันสบาย มีอย่างที่ไหนไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายคือนิพพาน น่า มหายานนะถึงได้ตั้งนิพพานว่าเป็นอะไรรู้ป่ะ แดนสุขาวดี ถิ่นฐานที่ไม่มีการแก่ไม่มีการเจ็บไม่มีการตาย พระพุทธเจ้าคืออมิตรพุทธ ไปอยู่ที่แดนสุขาวดี <laughs> นี่ไงมหายาน ฮะ มหายาน ท่านก็ หารู้ไหม ว่าพระพุทธเจ้าตรัสไปเยอะหลายที่หลายแห่งว่า ที่ไหนมีขันธ์ ที่นั่นก็ต้องมีทุกข์ หมดขันธ์เมื่อไรก็หมดทุกข์เมื่อนั้น วชิราภิกขุณีก็กล่าวอุทานต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าค่ะชีวิตนี้ ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ ไม่มีอะไรแก่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตายนอกจากทุกข์ มีทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีทุกข์เท่านั้นที่ดับไป เราเข้าใจว่าทุกข์ไหม ทุกข์คำนี้หมายถึงขันธ์ห้า ทุกคำนี้หมายถึงรูปนาม นั่นลงมีขันธ์ห้ามีรูปนามก็ทำใจได้เลยว่า มันต้องแก่มันต้องเจ็บและมันก็ต้องตาย อย่างเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นจึงกล่าวสั้นๆเลยว่ามีเกิดก็ต้องมีดับ ถ้าลงมีขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันก็ต้องมีอนิจจังทุกขังอนัตตา ฉะนั้นก็จะพ้นจาก อนิจจังทุกขังอนัตตาไปไม่ได้ เพราะขันธ์ห้าเนี่ยมันมีสนิมเกาะ เหมือนเหล็กที่มีสนิมเกาะ มีขันธ์ห้าอยู่ชุดหนึ่งก็มีอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของแถมอยู่ด้วย เราซื้อเหล็กมาท่อนหนึ่งก็มีสนิมแถมมาด้วยชั้นใดก็ชั้นนั้นเนี่ยให้เข้าใจ ฉะนั้นเรามีขันธ์ห้าอยู่ชุดหนึ่ง ย่อขันธ์ห้าแล้วก็เหลือรูปกับนาม ถ้าได้ตามรู้รูปได้ตามรู้นามซะก็จะเห็นความเป็นจริง ว่ารูปมันมีการเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ และมันก็ต้องดับ ทำไมมันดับนะ มันมีการผันแปรเปลี่ยนแปลง เพราะมันคงในสภาพเดิมไม่ได้ มันเกิดแล้วมันก็ต้องดับ เกิดกันมากี่ปีแล้วเรา นี่เจ็ดสิบปีนี้ เกิดมานะ อ่า เกิดแล้วมันอยู่เฉยๆไหม อ่า เกิดแล้วมันก็ต้องแก่ ตั้งแต่แก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ตอนนี้ตอนนี้แก่ลงแก่ลงแก่ รออะไรกันอยู่ ฮะรออะไรกันอยู่ รอดับ ชีวิตเราจึงเหมือนไก่ในเข่ง เคยเห็นไก่ในเข่งที่ใกล้วันวันตรุษจีนไหมนะ อ่า อ้าวเขาไปจับไก่ใส่เข่งใส่เข่งใส่เข่งส่งไปไหนไหม ส่งไปเชือด แล้วระหว่างไก่ที่อยู่ในเข่งอ่ะ มันทะเลาะกัน มันจิกกัน มันตีกันแล้วมันก็ปี้กัน <laughs> เออ มันไม่รู้หรอกว่ามันกำลังเดินทางไปหาอะไร เดินทางไปหาความตาย
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสิริพรบุญสิริรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสิริพรบุญสิริมาณโอกาสนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันในคืนวันเสาร์นะครับ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาสรกุลแก้วร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณสิริพรบุญสิริพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย